บรรยากาศยามเช้าๆหลังจากที่ฝนตกยามแลงเมื่อวานเนาะจ้าต้องบอกเลยนะคะ ว่ามื้อนี้ตื่นเช้ามาค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แนมไปไกลๆนะคะ ก็จะเห็นเป็นหมอกควันขึ้นมาค่ะ ดีใจที่สุดก็คือการที่ได้ตื่นขึ้นมาค่ะ ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อนะคะ อยากให้มีหมอกแบบนี้ลงทุกมื้อเลยค่ะ หลังจากที่มีพี่ๆหลายคนเนาะค่ะ บอกว่าทางบ้านพี่ฝนตกละเด้อน้องปุ๋ยว่าซั่นเนาะค่ะบ้านปุ๋ยก็ตกแล้วคือกันนะคะ ทั้งตกทั้งฟ้าฮ้องค่ะ เป็นตาย้านแฮงแบบค่ะกะตกหนักเติบอยู่นะคะ แต่ว่าบ่ได้ตกด้นแฮงเนาะค่ะ ถามว่าขี้ดินตุ่มบ่ก็บ่ทันได้ตุ่มปานใดเด้อจ้าพอฝนตกมารอบนี้เนาะจ้าหลายๆคนแถวบ้านปุ๋ยก็เริ่มทยอยการไถนาหุดเพื่อที่จะเตรียมหว่านข้าวกันแล้วนะคะเช้ามื้อนี้ปุ๋ยก็เก็บภาพบรรยากาศรอบๆเถียงนามาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะค่ะ บริเวณหม่องนี้ปุ๋ยเตรียมที่จะปลูกผักนะคะ ทุกคนสวนในฝันของปุ๋ยบ่ทันได้คืบหน้าไปไสอยู่จ้าเนื่องจากว่าช่วงนี้เนาะค่ะเฮายังอยู่ในขั้นตอนของการถอนมันอยู่เลยนะคะก็บ่ทันได้ถอนเบิดเนาะจ้าว่าจะลองถอนไปขายเบิ่งค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ ว่ามื้อนี้ปุ๋ยจะขายได้จักบาท ปุ๋ยนึกว่าบวบมันเซาออกหน่วยแล้วเนาะค่ะ มาเบิ่งอีกเทื่อนึงแก่เบิดแล้วนะคะ ปุ๋ยก็เลยจะเก็บทิ้งค่ะตอนนี้บวบบางต้นก็ทยอยตายไปนำแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยว่าปุ๋ยจะปลูกใหม่ค่ะ ส่วนบักเขือเนาะจ้าก็ทยอยออกดอกออกหน่วยเรื่อยๆเลยนะคะ จะบอกว่าบักเขือบ้าใบมากๆเลยค่ะ ปุ๋ยบ่ทันได้มีเวลามาตัดถิ่มอยู่นะคะ ว่าจะตัดให้ใบมันออกหลายๆเลยเนาะจ้าเวลาที่ปุ๋ยมาเก็บบักเขือแต่ละเทื่อค่ะ ปุ๋ยก็ต้องมาเปิดหาเอานะคะ เพราะว่าใบเยอะมากๆค่ะ ใบจังได๋จังดกแฮงอะแท้ส่วนบักพริกของเฮาค่ะก็ยังทยอยออกหน่วยให้ได้เก็บอยู่เรื่อยๆนะคะปุ๋ยก็บ่รู้คือกันค่ะว่าเป็นบักพริกสายพันธุ์หยังนะคะฮู้แต่ว่าบ่เผ็ดเลยค่ะ ส่วนบักพริกปีนะคะก็ทยอยออกหน่วยให้ได้เก็บอยู่เรื่อยๆคือกันค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะพริกก็จะบ่ค่อยดกนะคะ เบี้ยบักฮุ่งที่คุณยายหว่านไว้เนาะจ้าก็ยังเหลือหลายอยู่นะคะ ทุกคนปุ๋ยก็บ่ทันได้เอาไปปลูกอยู่มื้อนี้ปุ๋ยก็มาขุดมันเป็นมื้อที่3แล้วเนาะจ้าตั้งใจว่าจะเอาให้มันเต็มกระบะรถนี่แล้วก็จะเอาไปขายนะคะ มื้อแรกมาขุดครึ่งมื้อเนาะจ้ามื้อที่2ก็มาขุดได้ครึ่งมื้อกว่าๆนะคะพอประมาณบ่าย2มาเนาะจ้าฝนก็ตกนะคะ ก็เลยขุดต่อบ่ได้มาค่ะทุกคนปุ๋ยสิพามาเบิ่งนะคะ บรรยากาศในการเอามันมาขายเนาะค่ะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ปุ๋ยเอามาขายอยู่โรงแป้งเนาะจ้าอยู่อำเภอเบญจลักษ์นะคะ ทุกคนตอนแรกปุ๋ยก็บ่ทันได้เข้าใจนะคะ ว่าเขาซื้อกันแนวใดเนาะค่ะ เขาวัดกันจังใดปริมาณแป้งเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องวัดปริมาณแป้งเนาะค่ะ พอเอารถมาจอดนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปเก็บมันมาวัดเนาะค่ะ มันเขาเจ้ามีตั้งแต่หัวใหญ่ๆจ้าซ้ำแขนซ้ำขานี่นะคะ ทุกคนก็คือว่านั่นล่ะจ้ามันเขาเจ้าเป็นมันไฮ่เนาะค่ะ ของปุ๋ยก็เป็นมันที่ปลูกในงานนานะคะ ที่ถอนเร็วก็เพราะว่าย่านน้ำมาเร็วเนาะค่ะ หลายๆคนก็แบบว่าย่านแบบว่าบ่ทันหว่านข้าวจังซี่เนาะจ้าบางคนถามว่ามันกิโลละจักบาทว่าซั่นเนาะจ้าปุ๋ยเอามาขายอยู่โรงแป้งนะคะ จะต้องวัดปริมาณแป้งนำค่ะทุกคนราคาของมันนะคะ จะขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ของแป้งค่ะถ้ามันหัวใหญ่ๆอายุหลายๆเดือนแบบนี้เนาะค่ะเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะค่อนข้างสูงนะคะ เขาก็จะได้ราคาสูงเนาะค่ะถ้าหากว่าเป็นมันงันหน้าหัวน้อยๆขาวๆแบบนี้เนาะจ้าเปอร์เซ็นต์แป้งจะน้อยนะคะราคาก็จะลดลงมาเนาะจ้าตอนที่ปุ๋ยเอามาขายปุ๋ยก็บ่ได้โทรถามหมู่เนาะจ้าคนที่เขาไปขายก่อนนะคะ ว่าเขาไปขายอยู่ไสกันแน่เนาะค่ะ ส่วนมากแล้วเขาจะบ่มาขายที่โรงแป้งแบบนี้นะคะ จะเอาไปขายที่ลานมันที่เขารับซื้อมันสำปะหลังเนาะจ้า อันนั้นเขาจะตั้งราคาไว้เลยนะคะ ว่ากิโลละจักบาท แล้วก็จะบ่ได้มาวัดเปอร์เซ็นต์แป้งแบบนี้เนาะค่ะ ปุ๋ยขนใส่รถกระบะไปเนาะจ้า ได้แค่ 700 กิโลเองนะคะ ทุกคน ขายได้เงินก็ประมาณ 1,300 เนาะจ้า ตกกิโลละบาท 90 สตางค์ค่ะ ส่วนโตปุ๋ยแล้วนะคะ ปุ๋ยมองว่าการเฮ็ดเกษตรนี่มันเป็นอีหยังที่ยากแล้วก็บ่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ลงทุนก็สูงนะคะ ผลผลิตก็บ่ได้เป็นไปตามที่เฮาตั้งใจไว้เนาะค่ะ ต่อไปนี้เฮาก็คงต้องพักเรื่องถอนมันไว้ซะก่อนเนาะจ้า รอให้หัวมันแก่กว่านี้ก่อนนะคะ แล้วเฮาจั่งไปถอนไปขายค่ะ หลังจากที่กลับมาจากขายมันแล้วเนาะค่ะทุกคน หิวตำซั่วแบบคักเลยเนาะจ้า ก็เลยบอกให้คุณสามีหรือว่าพ่อใหญ่กี้เนาะจ้า เพิ่นซื้อข้าวปุ้นมาให้ถาดหนึ่งเนาะจ้า ปุ๋ยก็เก็บพริกที่อยู่ในสวนเนาะจ้า เป็นพริกเดือนนะคะ เม็ดตันๆเนาะจ้าทุกคน บ่เผ็ดเลยนะคะ ปุ๋ยก็ใส่กันกับบักพริกปีไปนำค่ะ จักสองสามหน่วยเพื่อเพิ่มความเผ็ด ใส่กระเทียมลงไปกีบหนึ่งเนาะจ้า ใส่น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเนาะค่ะ ผงนัวนะคะ บีบบักนาวใส่ บักเขือเทศเนาะจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ เคยมีพี่ๆคอมเมนต์มาอยู่คือกันเนาะค่ะ น้องปุ๋ย บักเขือส้มแนวนี้มีหลายบ่ เพิ่นว่าเนาะจ้า อยากจะสั่งมาตำส้มบักหุ่งว่าซั่นเนาะจ้า ปุ๋ยบ่ได้ปลูกหลายนะคะ ทุกคน ก็คือคุณยายเพิ่นหว่านไว้เนาะจ้า แล้วบ่ได้เอาไปปลูกต่อนะคะ มันก็เป็นแล้วมันก็ใหญ่นะคะ อยู่กับนั้นเลยเนาะจ้า แต่ตอนนี้นะคะ บักเขือเครือน้อยของเฮาก็เซาออกหน่วยแล้วค่ะทุกคน นี่ปุ๋ยว่าปุ๋ยจะกล้าเมล็ดใหม่อยู่นะคะ มื้อนี้ปุ๋ยจะซั่วข้าวปุ้นเพียวๆเลยเนาะจ้า จะบ่ได้ใส่เส้นบักหุ่งนำนะคะ ปุ๋ยก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปนำเนาะจ้า ใส่เครื่องปรุงครบแล้วก็ยั่วโคเล่ให้เข้ากันเลยนะคะ ชิมรสชาติเบิ่งจ้า มื้อนี้ปุ๋ยใส่น้ำปลาแดกหลายโพดเนาะจ้า ปุ๋ยก็เลยจะใส่น้ำอุ่นลงไปนำนะคะ บ่แม่นน้ำอุ่นดอกค่ะ เป็นน้ำต้มสุกแล้วเนาะค่ะ ปุ๋ยก็จะใส่ลงไปประมาณครึ่งทัพพีเนาะจ้า หลังจากนั้นก็ยั่วโคเล่อีกรอบหนึ่งนะคะ พอชิมรสชาติเบิ่งเนาะจ้า รอบนี้พอดีแล้วนะคะ บ่เค็มเนาะค่ะ ปุ๋ยก็สิใส่เส้นข้าวปุ้นลงไปเลยเนาะจ้า ก็จะใส่ลงไปประมาณสองจับนะคะ ช่วงนี้บักหุ่งของเฮาก็เริ่มเบิดแล้วเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะบ่ค่อยได้ตำบักหุ่งให้เบิ่งละเด้อจ้า ช่วงนี้ก็กินเมนูเส้นๆแบบนี้ไปซะก่อนเนาะจ้า ยั่วโคเล่เส้นข้าวปุ้นกับน้ำปลาแดกให้เข้ากันดีเลยเนาะค่ะทุกคน มื้อนี้ปุ๋ยก็คิดอยากกินเมนูเผ็ดๆแซ่บๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะตำเป็นเปรี้ยวๆหวานๆแหน่นะคะ สิเผ็ดๆสิบัดหนึ่ง นี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะเทใส่จานเลยนะคะ มาเบิ่งหน้าตาตำซั่วข้าวปุ้นของปุ๋ยค่ะ ปกติตำซั่วเนาะจ้า มันจะบ่ค่อยมีน้ำนะคะทุกคน มื้อนี้ปุ๋ยเติมน้ำเปล่าลงไปนำเนาะจ้า บวกกับใส่น้ำปลาร้าหลายๆนะคะ ก็ถือว่ามีน้ำในระดับหนึ่งเนาะค่ะ ก็มีพี่ๆแนะนำมาคือกันเนาะค่ะ ว่าถ้าหากว่าอยากให้เส้นข้าวปุ้นอืดนะคะ ให้เอาไปแช่น้ำก่อนว่าซั่นเนาะจ้า เวลาที่ปุ๋ยตำซั่วยามใดปุ๋ยก็ลืมค่ะ ปุ๋ยก็ใส่เลยตลอดนะคะ เอาละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอลาไปกินตำซั่วก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำนะคะ สวัสดีค่ะ